ประเพณีแซนโฎนตา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาตุงตุงน้อยจะพาไปแซนโฎนตา และมาทำความรู้จักประเพณีแซนโฎนตาของชาวกวย หรือชาวกุย และชาวไทยเชื้อสายเขมร วันนี้ตุงตุงจะไปส่งข้าวหลายบ้านเลยนะทุกคน บ้านแรกก็จะเป็นบ้านของคุณตากับคุณยาย หรือว่าบ้านของคุณพ่อกับคุณแม่ของเรานี่แหละ ประเพณีแซนโฎนตาเป็นประเพณีการไหว้บรรพบุรุษหรือญาติที่ล่วงลับไปแล้ว มีความเชื่อกันว่าดวงวิญญาณจะเดินทางกลับมาเยี่ยมครอบครัว ในช่วงวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ ของทุกปี การทำบุญครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ความรักและความผูกพันในครอบครัวและต่อชุมชนด้วย และเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับ ก็จะเป็นพิธีเซ่นไหว้บอกกล่าวบรรพบุรุษอ่ะเนาะทุกคน ก็จะมีทั้งผลหมากรากไม้ของคาวของหวานเครื่องดื่ม แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละครอบครัว เมื่อเซ่นไหว้เสร็จแล้วก็ถึงเวลาส่งทางบรรพบุรุษก็จะเอาอาหารของคาวของหวานและเครื่องดื่มห่อใส่ใบตอง แล้วก็เอาไปส่งทางบรรพบุรุษนำของที่เตรียมไว้จะส่งทางเอาไปวางไว้ในทางออกทางเดินหรือว่าแถวใต้ต้นไม้ โดยเชื่อกันว่าบรรพบุรุษได้กินอิ่มหนำสำราญเสร็จแล้ว ก็จะห่อส่งทางกลับนำอาหารเครื่องดื่มไปฝากญาติไปฝากเพื่อน ไปฝากดวงวิญญาณที่ไม่มีใครทำบุญไปให้ มาจ้าบ้านหลังแรกเสร็จแล้วตามตุงตุงไปบ้านหลังที่สองโหยลูกชายก็เดินตามพ่อดีดีพ่อพาไปไหนไปหมด บ้านหลังนี้เป็นบ้านของตาทวดกับยายทวด แต่ตาทวดกับยายทวดไม่อยู่แล้วนะทุกคนไปสวรรค์แล้ว พวกเรากับลูกหลานก็จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ก็จะมีทั้งของคาวของหวานและเครื่องดื่มเซ่นไหว้บอกกล่าว อาหารการกินก็แล้วแต่ทุกคนสะดวก และจะเน้นอาหารที่บรรพบุรุษและญาติที่ล่วงลับไปแล้วชอบกิน ครอบครัวเล็กๆของเราอาจจะไม่มีญาติเยอะแยะเท่าไหร่นะ เพราะว่าพวกเราเป็นครอบครัวเล็กๆ ตากับยายก็ไม่อยู่แล้ว ลูกหลานก็แยกย้ายกันไปทำงานทำการ แยกย้ายกันไปเติบโตกันหมดแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมจ้า เซ่นไหว้เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆส่งทางบรรพบุรุษ ทำการเซ่นไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เสร็จแล้วก็ได้เวลาทานอาหารร่วมกัน บางครอบครัวเขาก็จะมีการฉลอง เป็นปาร์ตี้เล็กๆสำหรับครอบครัว เพราะว่ามีปีละครั้งอะเนาะ กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วไปบ้านของพ่ออาตุงตุงน้อยกันทุกคน ไปเซ่นไหว้ที่บ้านต่อ ที่บ้านของเราก็จะทำง่ายๆเลย เหมือนกันทุกคน มีผลหมากรากไม้ของคาวของหวานและเครื่องดื่ม ดูดูอาตุงตุงน้อยรู้อยู่หรอกลูกว่ารักพ่อน่ะนะ ไม่ต้องใกล้ชิดขนาดนั้นก็ได้ โถ ลูกชาย ก็จะทำพิธีเซ่นไหว้บอกกล่าวเหมือนกัน ดูทุกคนดูอาตุ่งตุ้งน้อย อันที่จริงก่อนจะแซนโฎนตา อันดับแรกเราไหว้พระพุทธรูปประจำบ้านก่อนนะทุกคน ตามด้วยศาลพระภูมิเจ้าที่ตายาย แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เพราะว่ารีบมาก หลายสถานีไง กลัวเสร็จไม่ทัน จับจ่ายซื้อของไว้ล่วงหน้าสองวัน ตื่นหุงข้าวทำกับข้าวไว้ตั้งแต่ตีสี่ตีห้ากว่าจะไหว้พระในบ้านกว่าจะไหว้ศาลพระภูมิ กว่าจะเดินทางไปส่งข้าวแต่ละบ้าน โอ้โห แต่ก็มีความสุขนะทุกคน ไหว้พระไหว้เจ้าที่ไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้วไหว้แม่ย่านางในรถด้วย จะได้ขับขี่เดินทางปลอดภัยทุกๆเส้นทาง ดูดูลูกชาย โอ้โห ยืนให้กำลังใจพ่อแหมพ่อเดินไปไหว้รถมอไซค์เดินตามพ่อต้อยๆ โอ้ยเนาะจังแมน อันนี้อยากรู้อยากเห็นหรือว่าติดพ่อเนี่ยลูกหืมทำไมน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้เนี่ยอาตุ่งตุ้งน้อยไหว้รถเสร็จแล้วไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วอาตุ่งตุ้งน้อยก็ไปส่งทางบรรพบุรุษกันจ้าทุกคน วันนี้ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษและญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว และขออุทิศให้แด่เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีผีไม่มีญาติ ขอให้ทุกท่านทุกดวงวิญญาณได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำให้ในวันนี้ ท่านใดที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ท่านใดที่มีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ